สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูปุ๊นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การคูณจำนวนเต็ม ลองดูนะ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนเต็มร้อย นะคะ อ่าดูภากรมีตารางร้อยห้าแผ่นคิดเป็นกี่หน่วย มีตารางร้อยห้าแผ่น คิดเป็นกี่หน่วยนะคะ เอาห้าไปคูณกับหนึ่งร้อยก็ได้เท่ากับ ห้าร้อยนะคะ ดังนั้นห้าคูณหนึ่งร้อย ก็เท่ากับ ห้าร้อยนะคะเอาห้าไปคูณหนึ่งร้อยเอาห้าไปคูณหนึ่งได้ห้าแล้วก็เติมศูนย์สองตัว ได้เท่ากับห้าร้อยนะคะวิธีคิดง่ายๆคิดเป็นห้าร้อยหน่วย เอาสี่ไปคูณสองร้อยได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่า ใครคิดได้มั่งนะเอาสี่ไปคูณสองร้อยนะคะ สี่คูณกับสองร้อยได้เท่ากับ อ่าแปดร้อยนะคะ ดังนั้น สี่คูณสองร้อยก็เท่ากับแปดร้อย นะคะ ทีนี้ดู เก้าคูณกับหกร้อยได้เท่ากับเท่าไหร่ ตัวเลขเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะได้เท่ากับเท่าไหร่ ลองดูวิธีคิดวิธีคิดนะคะ ให้เอาเก้า ไปคูณกับหกก่อน เก้าไปคูณหกได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ ห้าสิบสี่จากนั้นก็มีศูนย์อยู่กี่ตัวสองตัวก็เอาศูนย์สองตัวเนี้ย มาเติมนะคะมาเติมก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ห้าพันสี่ร้อย เข้าใจไหมลูกเอาเก้าไปคูณหกก่อนไอ้ศูนย์นี้ไม่ต้องไปยุ่งก่อนนะเอาเก้าหกห้าสิบสี่จากนั้นก็เอาศูนย์เนี่ยที่มีอยู่สองตัวก็นำลงมาใส่นะคะ แปดคูณสามร้อยทำได้ไหมสามร้อยคูณกับ แปดเอาทำยังไงก่อน เอาแปดไปคูณสามดูซิได้เท่าไหร่แปดสามเท่าไหร่ยี่สิบสี่จากนั้นทำไงต่อเอาศูนย์ที่มีอยู่สองตัวนี้แหละลงมาใส่ ได้เท่ากับเท่าไหร่สองพันสี่ร้อยเอาดูการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับ กับจำนวนหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยจนถึงเก้าร้อย นำจำนวนที่ไม่ใช่ศูนย์ลองดูนะเนี่ยนำจำนวนที่ไม่ใช่ศูนย์เนี่ยก็คืออะไรที่ไม่ใช่ศูนย์ตัวอย่างก็คือหกใช่ไหมไม่ใช่ศูนย์ เอาไปคูณกันก่อนจากนั้นทำไมคะเติมศูนย์สองตัว ถ้ามีสองตัวก็เติมสองตัวถ้ามีสามตัวก็เติมสามตัวนะคะต่อจากผลคูณของจำนวนนั้นต่อจากผลคูณของจำนวนนั้น ทีนี้มาดูการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนเต็มพัน ธนพรมีแท่งพันสามแท่งคิดเป็นกี่หน่วย อันนี้คือแท่งพันนะ นี่แสดงว่านะสามแท่งคิดเป็นกี่หน่วย ดูซิ ก็เอาสามไปคูณกับ หนึ่งพัน วิธีคิดเหมือนเมื่อกี้เลยลูกเอาสามไปคูณอะไรก่อนสามคูณกับหนึ่งได้เท่ากับสามแล้วก็มีศูนย์อีกกี่ตัวสามตัวก็ใส่ไปทั้งสามตัวเลยนะคะดังนั้นสามคูณหนึ่งพัน ก็เท่ากับ สามพัน นะคะคิดเป็น สามพัน หน่วย อ่าหกคูณกับ สามพัน เท่ากับ เท่ากับ เอาหกไปคูณกับสาม หก สามเท่าไหร่หก สาม สิบแปดมีศูนย์กี่ตัวสามตัวเอามาเติมหลังอะไรคะอ่าผลคูณที่ได้ลูก หกคูณ สามพัน ก็ได้เท่ากับ สิบแปดพัน นะคะ สิบแปดพัน หรือเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ มาดูอีก ตัวอย่างหนึ่ง เอาห้าไปคูณกับ สองพัน ทำไมก่อน ทำไมก่อนเอาห้าไปคูณอะไรห้าคูณกับสอง ห้า สอง สิบและมีศูนย์อยู่กี่ตัวสามตัวเอามาใส่ให้หมดให้ครบทั้งสามตัวนะลูกนะ นะคะได้คำตอบหรือยังได้แล้วนะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น นะคะเอามาดูสรุป เหมือนกันเลยการคูณจำนวนหนึ่งกับหลัก นะคะหนึ่งหลักกับ หลัก หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ถึง เก้าพัน นำจำนวนที่ไม่ใช่ศูนย์คูณกันก่อน ได้เท่าไหร่จากนั้นก็เติมศูนย์นะคะสามตัวต่อจากผลคูณของจำนวนนั้น นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปง่ายๆนะลูกนะไม่ยากเลยนะคะลองทบทวนดูนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมทำภาระงานนะคะ สวัสดีค่ะ